ทั้งหมดนี้อยู่ในเกมนี้ครับ ชลบุรีนะครับในชุดน้ำเงินเจอกับทางด้านแบงคอกครับนาทีที่ 21 เตียโก้คุนย่ากองหน้าบราซิเลียนยิง 1-0 และดูครับปีนรั้วฉลองนะครับผมเสียวแทนเขามากๆเลยนะฮะเข้าครึ่งหลังครับดราก้อนบอสโควิชยิงติดทางด้านของสินทวีชัยนะครับนี่แหละครับผู้รักษาประตูอายุ 33 มาอีกแล้วไงก็เซฟอีกสิครับสินทวีชัยและก็ในช่วงท้ายเกมนะครับทางด้านของเจซี่จอนจอติดสินทวีชัยเป็นฮีโร่เลยครับจบเกม 1-0 นะครับชลบุรีขึ้นมาอันดับ 3 ส่วนแบงคอกอยู่อันดับที่ 6 ทุกคนกรูมากอดโกนะฮะเพราะว่าเป็นเกมที่เขา top form แบบสุดๆเลยทีเดียวส่วนการลุ้นแชมป์ตอนนี้บุรีรัมย์ทำคะแนนห่างเมืองทองไปเยอะหากเมืองทองอยากจะลุ้นต้องชนะมันซะทุกนัดครับแล้วก็ต้องแช่งให้บุรีรัมย์ไม่ชนะทุกนัดนะครับเมืองทองอยู่อันดับ 2 โอกาสดีครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัยนาทแต่เกมนี้เต็มไปด้วยดราม่าสุดๆครับ เมืองทองนะครับในชุดแดงครับแต่กลับเป็นชัยนาทในชุดเขียวทีมเยือนนะครับโจแทกุนกองหลังเกาหลีโขก 1-0 และ คุณผู้ชมเข้าครึ่งหลังครับจิตปัญญาทีสุขนะครับ กองกลางวัย 21 ซัดเป็น 2-0 นะฮะใครจะไปเชื่อเล่นบ้านเมืองทองนะครับแต่ว่าศิวกรเตียตระกูลยิงไล่ให้เมืองทองมาเป็น 1-2 และ 5 นาทีถัดมาชนานันป้อมบุปผากองหน้าทีมชาติไทยซัดเข้าไป 2-2 แล้วครับแต่1นาทีหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะจิตปัญญายิงประตูชัยชัยนาทครับบุกมาชนะเมืองทอง 3-2 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 นะครับ มาดูตารางกันคุณผู้ชมครับเมืองทองยังคงตามบุรีรัมย์อยู่ประมาณ 7 แต้ม เอาง่ายๆครับบุรีรัมย์นั้นเหลืออยู่ 5 นัด ถ้าเขาชนะ 2 นัดจาก 5 บุรีรัมย์จะเป็นแชมป์ทันทีนะครับส่วนในอันดับ 15 16 17 18นี่ต้องหนีตายกัน 16 17 18 จะตกชั้น BC เทโรอยู่อันดับ 17 อีก 4 นัดครับลุ้นกันหนุกหนานนะฮะ มาดูเทนนิสกันบ้างคุณผู้ชมครับเทนนิสรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ATP World ใครที่จะเข้ามาต้องเป็นอันดับ 1-8 ของโลกเท่านั้นผู้ชนะคว้าตังค์มากกว่า 70 ล้านบาทตีกัน 5 แมตช์นี่แหละครับได้ 70 กว่าล้านรอบชิงมันด้วยโนวัคจอโควิชมือ 1 ของโลกเจอกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์มือ 3 มันสุดๆครับ นี่คือโนวัคจอโควิชนะครับมือ 1 ของโลกจากเซอร์เบียและนี่ครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์นี่พี่แกไว้เคราแล้วนะฮะ จากสวิสครับเซตแรกโนวัคในชุดน้ำเงินคนล่างนำอยู่นะครับและเดี๋ยวดูลูกนี้เขาเรียกแบ็คแฮนด์ฆ่าครับ 1-0 เซตครับโนวัคขึ้นนำนะครับนี่เทอรี่อองรีตำนานนักฟุตบอลฝรั่งเศสมาดูด้วยนะครับเซต2เฟเดอเรอร์ชุดเข้มนะครับ พยายามจะสู้แต่โอ้โหสู้ยากจริงเซต2นี่สูสีนะครับแต่ดูโนวัคครับ พยายามนะฮะ เฟเดอเรอร์ข้างบนอาจตบลูกนี้ก็ถือว่าไล่มาบ้างนะครับแต่โนวัคจอโควิชก็ต้องบอกครับว่าฮอตเหลือเกินนี่โนวัคอยู่ข้างบนนะฮะคือตียังไงมาพี่แกสวนได้หมดนี่ครับโนวัคจอโควิชนะครับเฟเดอเรอร์ เหลือโอกาสสุดท้ายนะฮะ กรรมการบอกลูกนี้ออกไปแล้วเฟเดอเรอร์บอกขอ challenge ดูภาพช้าภาพช้าบอกว่าออกจริงๆฉะนั้นแชมป์ปีนี้ตกเป็นของโนวัคจอโควิชคว้าแชมป์รายการนี้4 สมัยซ้อนนี่คือยุคของโนวัคจอโควิชนะครับ